สวัสดีครับเพื่อนๆที่ติดตามทางช่องทาง YouTube แล้วก็ช่องทางทาง Facebook ด้วยนะครับ วันนี้ daddy จะมาชวนเพื่อนๆทำเมนูแกงเผ็ดหมูมะเขือเปราะครับ วันนี้เราจะมีเทคนิคในการแกงยังไงให้หมูเนี่ยนุ่มนะครับ ส่วนน้ำแกงก็มีความเข้มข้น เพราะว่าเราจะโขลกพริกแกงเองด้วยนะครับ ใครได้ทานรับรองว่าติดใจแน่นอนครับ เป็นอีกเมนูหนึ่งที่ทำง่ายๆ จะทานกับข้าวสวยร้อนๆก็อร่อย หรือจะทานกับขนมจีนก็ได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนแล้วก็วิธีการทำไปพร้อมๆกันเลยครับ ขั้นแรกเรามาดูในส่วนผสมของพริกแกงกันก่อนนะครับ daddy จะใช้กระเทียมจีนประมาณ 10 กลีบ หอมแดง 8 หัว ผิวมะกรูด 1 ช้อนโต๊ะ ข่า 1 ช้อนโต๊ะ ตะไคร้ 1 ต้น พริกแห้งประมาณ 20 เม็ด กะปิ 1 ช้อนชา แล้วก็เกลือ 1 ช้อนชาครับ ต่อไปเราใช้หัวไหล่หมูหั่นเป็นชิ้นประมาณ 300 กรัมครับ ต่อไปเป็นมะเขือเปราะอ่อนๆ 1 ลูกเราจะหั่นเป็น 4 ส่วนนะครับ แช่ในน้ำเกลือเพื่อไม่ให้มะเขือดำนะครับ ตัวน้ำเกลือเนี่ยเราจะใช้น้ำเปล่า 1 ลิตร ผสมกับเกลือ 1 ช้อนโต๊ะครับ ต่อไปเป็นใบมะกรูด 10 ใบ แล้วก็ใบโหระพาประมาณ 1 ถ้วยช่วยเพิ่มความหอมนะครับ มะเขือพวง 1 ถ้วย ปรุงรสด้วยน้ำตาลทราย 2 ช้อนโต๊ะ น้ำตาลปี๊บ 1 ช้อนโต๊ะ ผงปรุงรสครึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็พริกขี้หนูซอยช่วยเพิ่มความหอมแล้วก็ความเผ็ดร้อนประมาณ 10 เม็ดนะครับ น้ำปลา 5 ช้อนโต๊ะ กะทิ 250 มิลลิลิตร แล้วก็น้ำเปล่า 500 มิลลิลิตรครับ เรามาเริ่มโขลกพริกแกงกันเลยนะครับ ขั้นแรกเราก็ใส่พริกแห้งลงไปก่อนนะครับ แล้วก็ตามด้วยเกลือครับ ตัวเกลือเนี่ยจะช่วยให้พริกเนี่ยละเอียดได้ง่ายขึ้นนะครับ จากนั้นเราก็โขลกพริกให้ละเอียดเลยครับ พอพริกละเอียดดีแล้วเราก็จะใส่ข่า ตะไคร้ แล้วก็ผิวมะกรูดลงไปครับ เราจะใส่อย่างที่มันแข็งๆลงไปก่อนนะครับ มันจะได้ละเอียดได้ง่ายขึ้นครับ พอส่วนผสมทุกอย่างละเอียดดีแล้วนะครับ เราก็จะใส่หอมกับกระเทียมลงไปครับ ส่วนผสมทุกอย่างเนี่ยเราพยายามสับให้เป็นชิ้นเล็กๆนะครับ เวลาเราโขลกเนี่ยน้ำพริกของเราจะได้ละเอียดได้ง่ายขึ้นครับ พอทุกอย่างละเอียดดีแล้วเราก็ใส่กะปิลงไปเป็นอย่างสุดท้ายครับ จากนั้นก็ตำให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากัน เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยสำหรับน้ำพริกแกงแล้วนะครับ เราก็ตักพักทิ้งไว้ก่อนเลยนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราจะนำกะทิใส่ลงไปในกระทะนะครับ จากนั้นเราก็ใช้ไฟกลางๆครับ พอกะทิเริ่มร้อนแล้วเราก็ใส่หมูลงไปผัดกับกะทิเลยครับ เทคนิคนี้จะทำให้เนื้อหมูเนี่ยมีความนุ่มชุ่มฉ่ำนะครับ นี่นะครับ เราผัดกับกะทิไปเรื่อยๆจนหมูเนี่ยสุกเลยนะครับ พอหมูสุกแล้วขั้นตอนต่อไปเราก็จะใส่พริกแกงลงไปครับ เราจะผัดพริกแกงกะทิแล้วก็หมูให้หอมเลยนะครับ ข้อดีของการโขลกพริกแกงเองนะครับ ก็จะได้ความสดใหม่ความหอมของเครื่องแกงนะครับ รับรองว่าแกงออกมายังไงก็อร่อยแน่นอนครับ เราก็ผัดไปเรื่อยๆนะครับ จนส่วนผสมเนี่ยทุกอย่างเข้ากัน แล้วก็น้ำเดือดนะครับ พอน้ำแกงเดือดแล้วเราก็เติมน้ำเปล่าลงไปครับ จากนั้นเราก็คนให้เข้ากัน แล้วก็รออีกสักครู่หนึ่งให้น้ำเดือดอีกรอบหนึ่งครับ พอน้ำแกงเดือดแล้วขั้นตอนต่อไปเราก็จะปรุงรสครับ อย่างแรกก็จะใส่น้ำปลา ตามด้วย น้ำตาลทราย ตามด้วยผงปรุงรส น้ำตาลปี๊บ แล้วเราก็คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันครับ พอส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีแล้วขั้นตอนต่อไปเราก็จะใส่มะเขือพวงลงไปครับ ตามด้วยมะเขือเปราะครับ ตัวมะเขือเปราะเราเอาออกจากน้ำเกลือแล้วก็ใส่ลงไปในหม้อเลยนะครับ สูตรนี้ก็จะทำให้มะเขือเนี่ยกรอบขาวสวยไม่ดำด้วยนะครับ จากนั้นเราก็ตั้งไฟต่อไปเรื่อยๆจนมะเขือสุกเลยนะครับ เพื่อนๆสังเกตว่าเนื้อมะเขือกับเปลือกมะเขือเนี่ยมันจะใสขึ้นนะครับ เท่านี้เราก็ถือว่าใช้ได้ครับ สุดท้ายเราก็ใส่ใบโหระพาแล้วก็ใบมะกรูดแล้วก็พริกขี้หนูซอยลงไปครับจากนั้นคนต่ออีกสักเล็กน้อยให้ส่งกลิ่นหอมนะครับ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยครับ เราจะไม่แกงนานเกินไปนะครับ ไม่งั้นมะเขือจะเละแล้วก็ไม่อร่อยนะครับ พอใบมะกรูดกับใบโหระพาส่งกลิ่นหอมแล้วเราก็ปิดไฟตักใส่ถ้วยเสิร์ฟได้เลยครับ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยครับสำหรับเมนูแกงเผ็ดหมูมะเขือเปราะครับสูตรนี้เราโขลกพริกแกงเองนะครับ ก็จะทำให้น้ำแกงเนี่ยมีความเข้มข้น แล้วก็มีความหอมความสดใหม่ของพริกแกงด้วยนะครับ เนื้อหมูก็จะมีความนุ่ม แล้วก็มีความหอมของกะทิด้วยนะครับ สูตรนี้เพื่อนๆจะทานกับข้าวสวยร้อนๆก็อร่อย หรือจะทานกับขนมจีนก็ได้นะครับ รับรองว่าใครได้ทานเนี่ยจะต้องถูกใจแน่นอนครับ เพื่อนๆลองนำไปทำทานกันดูนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของพวกเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ daddy ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ